ก็เป็นลุคชาละวันครับจากศึกเสน่หาไกรทองชาละวันแล้วก็คือชุดเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นชุดที่ไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์แต่อยู่เป็นชุดพิเศษที่เราเอามาในงานบวงสรวงแล้วก็ในซีนโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ผมวันนี้ก็จะพิเศษหน่อยอาจจะไม่ได้แบบโชว์เนื้อหนังมังสาเหมือนกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ไหมหลายๆคนดูโปสเตอร์แล้วว่ามันหยิบมัน
เออโปสเตอร์ก็แบบ
มี
แซงอ่ะ
เราวันนี้ให้พี่ๆรุ่นใหญ่พี่ก๊อฟพี่กันพี่ซันทุกคน
เออ
โชว์ไปก่อนนะครับผมเราค่อยไปอยู่ในเรื่องเอาแบบ
อ่า อ่าแต่
อ๋อแต่ในเรื่องมี
นี้ครับ
ในเรื่องมีแน่
ในเรื่องก็มีบ้างครับนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
มีครับก็ฟิตด้วยแล้วเราก็เหมือนควบคุมอาหารแต่ว่าช่วงนี้คือเหมือนแบบว่าแฟนคลับดูแลดีมาก
อืม
ทั้งรถฟู้ดทรัครถอาหารทุกอย่างอาหารทุกอย่างดูแลเราดีเราก็แบบว่าโอ้โห เรียกว่าหนักหน่วงหน่อยเราก็ต้องดูแลไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
สมบูรณ์ อ่า
ถ้าเอาตรงๆเขินครับเขินมากๆพอสมควรเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยได้โชว์อะไรแบบนี้ครับเราก็เหมือนแบบ แต่เราจะ เบิดทั้งทีเราก็อยากจะให้ดีที่สุดเราก็พยายามออกกำลังกายให้มากที่สุดแบบนี้ครับ
เออเรียกว่าถ้าออกมาแต่ละฉากต้องว้าวแน่ๆแฟน
โอ้โหก็ให้คนดูแฟนๆเป็นการให้คำตอบแล้วกันครับว่าจะว้าวไหมอะไรครับผมก็เต็มที่ครับ อ๋อผมเคยเห็นบ้างที่แบบว่าพอเห็นเนื้อหนังแล้วแบบว่าเขาเอาผ้าห่มมาปิดให้อะไรก็มีบ้างอะไรครับผมก็อาจจะไม่อยากให้เราโชว์เท่าไหร่อะไรใช่ฮะ
ๆอ่า เออ เขาจะมีการ retouch เอาเสื้อตุ๊กตามาแปะให้เราเออ
มี ใช่ฮะรีทัชก็น่ารักดีผมว่าเป็นอะไรที่มันแบบว่าน่ารักดี
แสดงว่าส่วนใหญ่น่าจะห่วงไม่ค่อยอยากให้โชว์
ก็เดี๋ยวถ้าห่วงนี่ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมทางข้างล่างนะฮะ
อ่า
ผมก็จะ
<laughs> เอออ่ะ
นั่นแหละครับ
อ่ะ
แล้วตอนนี้หกแพ็กมาแน่นหรือยังคะ
หกแพ็คยังไม่แน่นครับถ้าเอาตามตรงครับผมว่าตอนนี้กำลังรีดทุกอย่างรีดไขมันรีดน้ำอะไรแบบนี้ออกครับ
อืม
ให้มันแบบว่ามีความแบบเวลาเราออกกล้องนะครับมันจะเพิ่มไปอีกอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะโอมล่าสุดวันเกิดที่เพิ่งผ่านมาเป็นไงบ้างปีนี้
ครับ 26 มีนาปีนี้ครบ25 ปีบริบูรณ์ก็ดีครับมีความสุขดีเราก็เหมือนได้ไป
ค่ะ
ทำบุญกับที่บ้านแล้วก็ได้ไปเหมือนแบบอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ยังไปเจอแฟนคลับอีกด้วย
เออเออ
ไปเจอแบบเขาให้ของขวัญเราจะมีที่หนึ่งที่แบบรับของขวัญอะไรครับผมแล้วก็แบบโอ้ยเขาก็น่ารักมากมามีให้ของขวัญเราตอนนี้เรายังเก็บเราแกะไม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืม แต่ปีนี้เราไม่ได้จัดอะไรพิเศษนะก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบ
แฟนมีตใช่ไหมฮะ
แฟนมีตมีอะไรต่าง
มี meeting วันเกิดแต่ว่าปีนี้ก็อย่างสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีอะไรเนี่ยเราก็เลือกที่จะไม่ได้จัดแต่ว่าเราก็แบบคอยส่งกำลังใจให้กันแบบนี้แหละครับแบบว่าผ่านแบบผ่านหน้าจอผ่านแบบ
ๆอืม อืม
Twitter หรือว่ามาเจอกันแบบนี้ครับแบบให้แบบแต่อยู่ในการควบคุมที่แบบอยู่ตามมาตรการของรัฐอะไรแบบนี้ครับผม
แอบเสียดายไหมคะโอมที่แบบโอมไม่ได้จัดยิ่งใหญ่
โอ้เสียดายไหมเสียดายครับเพราะว่าผมว่าไม่ต้องยิ่งใหญ่มากหรอกแต่ว่าแค่อยากให้มัน มีการได้มาเจอกันมีการได้มา celebrate ร่วมกันคือเราได้เห็นความอบอุ่นคือเขาตั้งใจมาหาเราอะไรแบบนี้ครับผมกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวสถานการณ์ดีคงรวบยอดทีเดียวใช่ไหมครับโอม
อ๋อรวบยอดไหมก็ถ้าสถานการณ์ดีเราก็อยากจะจัดอยากจะหาอะไรเป็นกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบนี้ครับผม
อืมเขาเรียกร้องบ้างไหมว่าแบบเอออยากมาเจอหรืออยากมาแบบ
เรียกร้องไหมผมว่าเขาไม่เคยเรียกร้องนะครับเขาก็เหมือนแบบคือเขา
อืม
อยากจะทำอะไรอยากจะมีอะไรแบบไหนแบบเขาตามใจหมดอะไรเงี้ยผมตามสบายเลย
อืมปีนี้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ปีนี้แหละครับของขวัญให้ตัวเองคือ ยังไม่มีนะผมไม่ได้ให้รางวัลอะไรตัวเองแต่ว่าคิดซะว่าเฮ้ยเราก็โตขึ้นเรื่อยๆขึ้นทุกวันก็แบบว่าอยากจะ ขอให้ขอพรขออะไรเงี้ยบอกก็ขอให้แบบมีชีวิตที่ดีด้วยปีนี้เบญจเพสด้วยแบบนี้ครับผมก็
อืม อืมอืมอืม
จะปีที่เขาเป็นค่อนข้างแบบที่ต้องระวังให้มากที่สุดแบบนี้ครับ
อืมอ่ะอย่างเรื่องเบญจเพสมีคนทัก
เออกลัวไหมคะจะเพศ
กลัวไหมผมเคยคิดว่าผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมก็กลัวกลัวหน่อยๆแต่ว่าผมแค่คิดว่าใช้ชีวิตให้อยู่ในความระมัดระวังให้อยู่ให้เต็มที่ให้มากที่สุดอะไรแบบนี้ครับผม
มีคนเตือนไหมคะ
อ๋อเตือนครับจะเตือนตลอดว่าให้เวลาเราทำอะไรเนี่ยให้ระวังยิ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเตือนตลอดว่านี่เขาอยู่ห่างเราเขาจะห่วงเรามากแต่ว่าทำอะไรระวังนะลูกปีนี้แบบอยากแบบไม่อยากให้แบบเป็นอะไรไม่อยากให้เลือดตกยางออกอะไรทั้งนั้นอะไรแบบนี้ครับผม
อืม อย่างพอเบญจเพสหลายๆคนจะไปแบบดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเรามีได้ไปดูบ้างไหมคะ
ครับ ไม่ได้ดูเลยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติครับผมก็
อืม
บางคนเขาเป็นเจ้าเพศก่อนและเป็นเจ้าเพศหลังอย่างเงี้ยเออเรามีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเราหรือยังครับ
ครับ
เออที่ผ่านมาแต่ต้นปี
ของ อ๋อแปลกๆนี่ยังไม่มีครับผมยังทรงๆอยู่อะไรบ้างครับผม อาจจะเป็นหลายๆปีก่อนในที่แบบให้ระมัดระวังมากกว่าครับคือพระท่านที่เราเคยแบบเป็น เราเป็นแบบว่าเป็นลูกศิษย์ท่านอะไรแบบนี้ก็มีการแบบทักเราว่า ปีที่24ย่าง25หรือ25เนี่ยในปีนี้เราให้ระมัดระวังเรื่องการแบบขับรถการเดินทางอะไรให้มากที่สุดที่จะมากได้แบบนี้ครับผม
เออ
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าต้องกลัวไหมพอมีคนทักอย่างนี้
จริงๆกลัวไหมผมว่าผมพยายามที่จะคิดว่าอย่างที่ผมบอกพี่ไปว่า ทำให้มันระมัดระวังที่สุดแต่ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเราก็สุดแล้วแต่เพราะว่าชีวิตมนุษย์คนเราเกิดมาก็ต้องมีแบบมีกรรมมีอะไรแบบนี้ครับผม
ต้องพะวงการขับรถไหมพอเขาทักเรื่องขับรถ
ผมไม่พะวงครับไม่พะวงคือเราก็ใช้ปกติแต่ว่าปกติขับรถไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วเราก็ขับรถให้ระมัดระวังอะไรครับผม
เออ
เยอะครับเยอะด้วยทำด้วยตัวเองด้วยแล้วก็แฟนคลับทำให้ด้วยแบบว่าร่วมแบบโดเนทเงินกันอะไรแบบนี้ผมไปในนามเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยที่แบบว่าโหที่แบบยังรักเราแบบยังทำบุญร่วมกันอะไรแบบนี้ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีของขวัญให้ตัวเองแล้วคู่จิ้นอย่างน้องฟลุ้คให้อะไรเป็นของขวัญ
ปีนี้แหละครับผมก็จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆครับผมเป็น เล็กน้อยๆที่ถุงหนึ่งเขาหลายๆท่านน่าจะเห็น
อย่างเช่น อย่างเช่นคะ
มันคือ
มันคือกล่องกล่องหนึ่งที่มีเหมือนแบบ อะไรเครื่องประดับเกี่ยวกับตัวอะไร
กล่องสุ่มเลยครับ
อ่ากล่องสุ่มเป็นกล่องเครื่องประดับเนาะ
นะอะไร ไม่ข้างในเป็นเครื่องประดับอะไรครับผมแบบว่า
อ๋อเป็นเยอะๆเหรอ
ไม่ได้เยอะครับก็เป็นกล่องเล็กก็ชิ้นหนึ่งอะไรครับผมใช่ครับ
อ๋อ
เป็นพิเศษไหมคะ
ก็พิเศษครับคือวันนั้นอ่ะวัน26เขาก็มาร่วมแบบ Happy Birthday เราด้วยแบบว่ามาให้กำลังใจมาแบบเอ้ยก็แบบขอให้ปีนี้เป็นปีดีเพราะว่า 2-3 ปีเราก็แบบเอ้ย Happy Birthday กันตลอดอะไรครับผมมีอะไรก็คุยกันอะไรครับ
เปิดกล่องออกมาแล้วประทับไหมคะประทับใจไหมคะ
คือผมไม่คิดว่าเขาจะมามากกว่า
เออ
แบบว่าแบบแอบซ่อนอะไรเงี้ยเพราะเราไปเราช่วงเช้าเราไปทำนั่นทำนี่เราแบบมาหามารับของขวัญแล้วก็มาตอนเย็นแล้วที่ไม่เขาจะว่างมาอะไรเงี้ยผมก็มาเจอกันเฮ้ยมาด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ยิ้มเลย
ก็ครับผมก็ดีครับ
นอกจากให้ของขวัญแล้วเขาไว้พรอะไรบ้างคะ
อวยพร ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกับที่บ้านเลยเขาบอกว่า เหมือนคนแก่เลยแบบว่า
คนแก่
แบบปีเนี้ยก็สู้ๆนะพี่เราก็จะแบบทำงานแบบอย่างแบบไอ้นี่ด้วยกันแบบสู้ๆอย่าให้มีอะไรเลยอะไรครับผม
เนาะให้กำลังใจกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ